นะผลิตภัณฑ์คุณภาพดีจริงๆครับผมก็เห็นจากสิ่งที่แฟนผมใช้ นะครับเธอใช้เนี่ยสินค้าแบบ5ปีนะฮะตอนนั้นไม่ได้ทำธุรกิจนะครับเธอสวยขึ้นแบบไม่เกรงใจใครเลยครับปรบมือให้ผลิตภัณฑ์ดีๆของ Universe Network หน่อย อันดับที่3คือเรื่องของตัวรายได้ผมก็เห็นจากสิ่งที่พี่คือคนที่แนะนำผมตอนที่พี่เขาแนะนำผมเนี่ย เมื่อ7ปีที่แล้ว7เกือบ8ปีที่แล้วเนี่ยพี่ก็มีได้สะสมจะร่วม10ล้านแล้วปัจจุบันรายได้สะสมครบ30ล้านไปแล้ว คือถ้าพี่อีทก็ยังทำงานประจำเป็นอาจารย์นะฮะเงินเดือนเดือน1 2 3 หมื่นบาทนะครับมีลูกแล้วแฟนเสียชีวิตลงนะมีลูก3คนนะครับ แล้วมีหนี้ติดอยู่อีก6ล้าน ท่านคิดว่าชีวิต แล้วรายได้อย่างเนี้ยท่านคิดว่าจะเกิดขึ้นไหมครับเรียกว่าตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดอีก3ชาติยังไม่ได้เลยครับปรบมือให้รายได้ที่ดีของ Universe Network นะครับ อันดับสุดท้ายที่ผมเห็นคือผมเห็นโอกาสธุรกิจที่ยิ่งใหญ่เพราะอะไรไหมครับ Universe Network เกิดที่ประเทศไทยประเทศแรกครับ ตอนนี้เราขยายไปกัมพูชาแล้วมาเลเซียแล้วนะครับไปสิงคโปร์นะครับ คนไทยสามารถให้คนลาวสมัครได้คนมาเลเซียสามารถให้คนอินโดนีเซียสมัครได้ มันมีโอกาสธุรกิจเกิดขึ้นแล้วท่านคิดดูนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะไปไหนเราจะไป เอเชียแล้วเราก็ไปจีนนะครับใหญ่มากๆประชากรในโซนเอเชียทั้งหมดมีประมาณ 4,000 ล้านคนจากประชากรโลกทั้งหมดประมาณ 7,000 ล้านคนนะเกินครึ่งอยู่ในเอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าการตลาดมันมหาศาลมากๆสิ่งนี้ผมเห็นผมก็เลยเข้ามาทำธุรกิจนี้ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะเราทำธุรกิจนี้มันเป็นยังไง ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะสนุกจริงไหมครับ มันจะวัดใจคนมากๆเลยนะครับผมจะยกตัวอย่างสัก2ตัวอย่างตัวอย่างแรกคือคนแรกที่ผมไปชวน เป็นเพื่อนรุ่นน้องเศรษฐศาสตร์จุฬาเป็นเพื่อนผู้จัดการด้วยกันตอนนั้นผมเป็นผู้จัดการสาขาประจำสำนักใหญ่ที่แบงก์กรุงศรีเชื่อไหมครับผมวนโต๊ะเขาอะครับ3รอบ แล้วผมก็กลับมาไม่กล้าชวนนะ ใจเราจะมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะได้อะไรจากเขาอะแต่เรามาอบรมกับ Academy เขาสอนเราว่าไงไหมครับ เรากำลังไปให้เขาอยู่ เรากำลังไปให้เขาอยู่จิตของคนผู้ให้จะสูงกว่าจิตของคนผู้รับนะครับ แล้วครั้งที่2เนี่ยผมชวนเขาเขาก็สมัครกับผมครับปรบมือให้กับ Academy เราหน่อย เคสที่2ครับท่านเห็นผมหรือเจอผมเนี่ยท่านจะพบว่าผมเป็นคนเงียบๆนิ่งๆตอนผมเป็นประจำอยู่สำนักงานใหญ่ไปเป็นผู้จัดการสาขาประจำสำนักงานใหญ่